สวัสดีครับ พี่แว่นพาแว้นวันนี้ไปเอาคีรอสหมวกใหม่ด้วยนะ หมวกจากร้านอะไรเนี่ย
หมวกจากร้าน
MT
Rider Connect ครับพระราม 3ยี่ห้อ MT
MT
Helmet
แล้วหมวกเก่าอ่ะ
ก็เก็บครับสลับใช้แล้วแต่อารมณ์
วันนี้พี่แว่นจะไปขี่เล่นแถวแถว ถนนเลียบ
เรียบด่วนรามอินทรา
<laughs> ไม่ใช่ถนนเลียบสนามบินสุวรรณภูมิ จะไปลองนี่ครับ กันสะบัด Öhlins ของสวีเดนนะฮะเพิ่งติดมาปรับได้ 18 ระดับ
ครับ
นะฮะ
ก็วันนี้ไม่มีเท่าไหร่พี่แว่นน่าจะกดจนเต็ม
โอ้โหไม่ถึงครับพี่แว่น แล้ววันนี้ไปติดอันนี้มาด้วงหลังครับก็คือ
เขียน
ตัวคาลิเปอร์แหละครับคาลิเปอร์ มันดูไม่ชัดนะตรงนี้ของ
แล้วประเด็นคือปลายบิดที่พี่เขาเขียนให้ก็เป็นด้วงเนี่ย
<laughs> Brembo เขาก็เรียกด้วงกันนะ
ตัวเหมือนด้วง
ตัวด้วงหลังนะฮะเป็น Brembo แต่สายอะไรเนี่ยใช้ของเก่าหมดครับ
แต่ คือวิสัยทัศน์แม่งแคบกว่าไอ้ วีเวลนะ
เห็นตัวหมวกอะนะ ก็หมวกทรงซิ่งหมอบอย่างเดียวเลย
โอ้ย ใจเย็น
<laughs> หอลั่นเลยวะ
เฮ้ยแต่กันได้กันได้
<laughs> โอเค ไปแถวๆนั้นแถวบางพลีครับ เดี๋ยวปิดอันนี้กัน นี่ถ่ายรูปครับต้องบอกแฟนนะฮะว่าไปไหนมาไหนเพราะโกหกแฟนบ่อย ขี่รถ โอเคนานๆจะได้ขี่ คือ อย่างวันนี้ต้องขอบคุณคีรอสนะเพราะว่าคีรอสเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์พี่แว่นแล้วก็ เอาไปติดให้ครับ พี่แว่นไม่ว่างฮะติดงาน นี่ฮะขี่ตอนดึกนี่แหละ ขี่แป๊บเดียว <laughs> ตอนแรกว่าจะไปพัทยาสุดสัปดาห์นี้ครับ ไปกับทีมMITS Counter กับฟีฟ่าใช่ไหมแต่ประเด็นคือแม่งไม่มีรถกัน ก็เลยต้อง อันนี้อาร์ตได้ยินพี่ปะ อาร์ตนำแล้วกันโหความรู้สึกนะฮะ อันนี้คือพี่แว่นปรับไปที่ระดับ878นะก็ ถือว่า กลางๆนะมันปรับได้18ระดับ ก็เหมือนความรู้สึกเหมือนคอมันหนักขึ้นเลยนะ โอเค <coughs> กี่เราเติมน้ำมันอะไรพี่เนี่ย95เติมน้ำมันแล้วเหลือครึ่งถังนี่มารถไปแว้นไหนมาเนี่ย
หากจากไป ให้สัญญา แม้เวลาจะเวียนหมุนผ่านห่างไกลแค่ไหนยังผูกพัน ภาพเธอนั้นฉันก็จะไม่ลืมจะกลับมาให้สัญญาแม้เวลาจะเลยล่วงผ่ น จะทนฝืนใจเพื่อวันนั้น วันที่ฉันได้มายืนข้างเธอ อยากกลับมาซับ น้ำตา ของเธอ ทุกครั้งที่เธอผิดหวัง อยากส่งรอยยิ้ม ให้เธอด้วยใจ ที่รักและยังหวังดี หากจะไป ให้สัญญาแม้เวลาจะเวียนหมุนผ่านห่างไกลแค่ไหนยังผูกพัน ภาพเธอนั้นฉันก็จะไม่ลืมจะกลับมาให้สัญญา แม้เวลาจะเลยล่วงผ่าน จะทนฝืนใจเพื่อวันนั้น วันที่ฉันได้มายืนข้างเธอหากจะไป ให้สัญญา แม้เวลาจะเวียนหมุนผ่านห่างไกลแค่ไหนยังผูกพัน ภาพเธอนั้นฉันก็จะไม่ลืมจะกลับมาให้สัญญา แม้เวลาจะเลยล่วงผ่าน จะทนฝืนใจเพื่อวันนั้น วันที่ฉันได้มายืนข้างเธอหากจะไป
แม่งรถเมล์บัง เดี๋ยวจะอันนี้รีเซ็ตก่อนนะ
ให้สัญญาแม้เวลาจะเวียนหมุนผ่านห่างไกลแค่ไหน
โอ้ไว อุ้ยหาหักได้ว่ะ
พัน ภาพเธอนั้นฉันก็จะไม่ลืมจะกลับมา สัญญาแม้เวลาจะเลยล่วงผ่าน
เยอะเลยบิดเดียวเอง นี่เลยแล้วกัน
แล้วก็ลืมดูไงว่า ไอ้เส้นนั้นไม่กี่กิโล
พี่ว่า5 โลมั้ง
เออ
พักแป๊บโอเคตอนนี้เราอยู่ปั๊มปตท.แถวแถวเมกะบางนานะคีรอส เดี๋ยวเร่งเสียงคีรอสเผื่อเสียงเข้า เข้า top speed ไปเมื่อกี้ ใจไม่ถึง ที่จริงเราเป็นสายขี่ชิวครับ Triumph คีรอสตันที่180นะแต่รถคีรอสยังไม่ได้จูนใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนกลอง
เรียงกองกับจูนใหม่
นะฮะ
น่าจะได้สักสี่
10เนาะ ที่จริง4จะบินก็ได้10อย่างรถพี่เห็นมีคนบอกว่า น่าจะได้ราวๆ190 200เต็มที่เพราะว่า มัน
ตอนนี้แววมาว่า200
ไม่ใช่ น่าจะถึงเมื่อกี้ที่บิดอ่ะคือคู่กับคีรอสเหมือนกัน ก็180แต่เหมือนมันยังพี่แว่นเหมือนบิดไปถ้าจะเต็ม100เนี่ยเหมือนบิดไปแค่ไป 70ยังเหลืออีก30อ่ะคือแบบ
เดี๋ยวดู
ใจมันไม่ไปนะก็ยิ่งอย่าขับเร็ว
ร้อย เรียบร้อยแล้ว บอก
อ๋อคีรอสนี่ มิดเลยนะ แต่วันนี้อยากมาคุยเรื่องไอ้นี่นะครับไอ Öhlins ฮะการสะบัดของสวีเดนเนี่ยนะฮะ ที่จริงมันมีหลายยี่ห้อเนาะ
ใช่
ก็มันปรับความหนืดพี่แว่นปรับไว้ที่10นะราวๆ10 11เนี่ยเมื่อกี้ถือว่ารู้สึกเลยตั้งแต่ออกบ้านนะฮะ การสะท้อนของพื้นผิวถนนที่มัน ไม่เรียบ
อืม
ช่วยได้เยอะเลย นะฮะเพราะ
ใช่
ยิ่งก่อนหน้านี้พี่แว่นกับคีรอสขี่คันนี้มาด้วยกันนะฮะก็คือ มันเป็นแฮนด์จับโช้คด้วยทุกการสั่นสะเทือนเนี่ยมันขึ้นแฮนด์ไอ้ขึ้นโช้คมาแล้วถึงแฮนด์มันรับรู้ไวมากอะอย่างคีรอสรถคีรอสเนี่ยมันไม่ใช่แฮนด์จับโช้ค
รู้
นี่ฮะ ของรถทรงนี้ฮะ การสั่นสะเทือนมันสะเทือนถึงไวฮะ การสะบัดอย่ามองว่ามันเป็นของแต่งนะ มองว่ามันเป็นของ safety แล้วกันเหมือนหมวกกันน็อกฮะ
คือไม่ถึงแล้วพี่แน่นอน
ครับ ถือว่าโอเคนะส่วนเบรกที่เปลี่ยนมา อันนี้ ไม่ค่อยรู้สึกครับ แต่ก็อยากเปลี่ยนให้มันเป็น Brembo คู่หน้าหลังแค่นั้นเอง เบรกไม่รู้สึกจริงๆ <laughs> แต่เบรกหน้ารู้สึกว่ามันแบบ โอเคอะมันจับดี
ผมเห็นว่ามันเหมือนจะทำมาให้ดูดีมากเลย
ใช่ใช่ครับ
โดยกลม
ก็ตามการชัก
ก็รถ
ถือว่าโอเค
ความแค่ของมันก็ดี
นะ ประมาณนี้ก็ถือว่าที่จริงพี่แว่นอย่างที่แว่นบอกอะพี่แว่นขี่80ถึง110แล้วเรานี้นะฮะถามว่าจำเป็นไหมคือถ้ามันเกิด อุบัติเหตุมา เราจะนึกถึงมัน
อืมใช่แหละ
แบบ กระโดดรถจ้ำเงี้ย แล้วตกหลุมแล้วพอรถกระโดดปุ๊บมันจะชกลมอ่ะชกลมคืออะไรคืองี้ครับแง่ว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 อ่ะอันนี้คือเขาเรียกว่าชกลม ไอ้นี่มันจะช่วยให้มันแบบเหมือนมีคนมาจับแฮนด์เราอ่ะ มันจะหนักเลยแต่เดี๋ยวนี้หลังๆมามันปรับระดับได้ครับก็คือเวลาขี่ในเมืองก็ปรับให้มันแบบ นิ่มๆไม่ต้องหนืดมาก
ของอุบัติเหตุก็อย่างที่ว่ารู้สึกอะเออมันดูมั่นคงกว่าเดิมเยอะเลย
ฮะ
ที่พี่บอก
ใช่ใช่ถือว่าโอเคครับ อย่างรถเล็กมันก็ไม่แพงนะก็
ราคา
3,000หลักพัน รถใหญ่ก็ตามราคาตามน้ำหนักแหละฮะ ตัวนี้อยู่ที่10,000 15,000 16,000เราๆนั้น ถือว่าโอเคครับวันนี้ทริปสั้นๆแม่งเป็นคลิปน่าจะเป็นสาระสุดละ <laughs> ไม่ได้พาไป
ผมว่าไอ้ส่งน้ำพริกพี่ไม่มีสาระ
<laughs>
อันนี้ยังมี topic ก็ดีนะได้ top speed ในชีวิตไป
เนี่ยดูยางนิสัยคนใช้ยาง นี่ฮะเห็นได้ชัด ว่าข้างๆเพื่อนไม่ค่อยได้ใช้เลยเพราะเพื่อนไม่ค่อยได้เทโค้งแบบอะไรมากมายฮะใช้ได้แค่ตรงนี้ ขี่รถก็คล้ายๆกันนะ
เพราะอะไร
ตรงนี้นี่ถึงตรงนี้
ต้องการโครงมาตรงที่เรียน
นี่ใช้ยางไม่คุ้ม
เราเรียนหนัก คือขับเป็นนะไม่ใช่ว่าขับเก่ง
บางทีรู้ อย่างปากน้ำนี่ก็ไปเรียนมานะฮะโอ้เทโค้งสบายตอนนี้อยู่น่านนะน้องปากน้ำ
เห็นชื่อรับตั้งว่าจะไปไปแล้ว
ใช่แล้วลายนั้น นี่รับงานถ่ายรูปปริญญามชเนี่ยกูว่าแม่งน่าจะขี่มอไซค์ไป
หากจากไป ให้สัญญาแม้เวลาจะเวียนหมุนผ่านห่างไกลแค่ไหนยังผูกพันภาพเธอนั้นฉันก็จะไม่ลืมจะกลับมาให้สัญญา แม้เวลาจะเลยล่วงผ่านจะทนฝืนใจเพื่อวันนั้น วันที่ฉันได้มายืนข้างเธอ อยากกลับมาซับ น้ำตา ของเธอทุกครั้งที่เธอผิดหวังอยากส่งรอยยิ้ม ให้เธอด้วยใจ ที่รักและยังหวังดี
ถึงบ้านละ
หากจะไป ให้สัญญา แม้เวลาจะเปลี่ยนหมุนผ่านห่างไกลแค่ไหนยังผูกพัน
วันนี้บ้านไม่ได้ล็อกนะ
ภาพเธอนั้นฉันก็จะไม่ลืมจะกลับมาให้สัญญา แม้เวลาจะเลยล่วงผ่าน จะทนฝืนใจเพื่อวัน
ขึ้นบ้านก็จะลำบากกว่าเดิม
นั้น วันที่ฉันได้มายืนข้างเธอ
ปรับของมาแข็งกว่าเดิม
หากจะไป ให้สัญญา แม้เวลาจะเวียนหมุนผ่านห่างไกลแค่ไหนยังผูกพัน ภาพที่นั้นฉันก็จะไม่ลืมจะกลับมา ให้สัญญา แม้เวลาจะเลยล่วงผ่าน จะทนฝืนใจเพื่อวันนั้น วันที่ฉันได้มายืนข้างเธอหากจะไป ให้สัญญา แม้เวลาจะเวียนหมุนผ่าน
เหนื่อยอยู่ วีแกนอยู่ไหนนะ ถอดรองเท้าก่อน ให้เป็นเเบียบ หาพี่เกิลก่อน
ไม่ต้องในบ้านบีนะคือมันไปบ้านบีได้
บ้านบีบ้านบี
มาเก็ตนะ
บีเกิลอยู่ไหนวะ
มาเก็ตมาเก็ตตอนนั้น
รู้อยู่ในห้องน้ำ บีเกิล บีเกิลอ๋ออยู่นี่ หืม กลับมานะ นอนต่อ